กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเพลินเช่นเคยครับวันนี้นะครับเราจะมาสปอยมังงะบลูล็อคในตอนที่ 217 นั่นเองครับผมซึ่งในตอนที่ 216 นะฮะได้เฉลยถึงการพัฒนาของบาโลรวมถึงความเข้าขานะครับของทีมอูเบอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนราชาของเรานะครับสามารถตีเสมอได้ในตอนท้ายนั่นเองครับผมแต่ยังไงนะฮะในตอนที่ 217 นี้นะฮะจะเป็นเกมที่ดูเดือดอย่างแท้จริงซึ่งชื่อตอนนี้นะครับมีชื่อว่าเนตรราชสีห์เริ่มต้นตอนด้วยภาพกองเชียร์นะฮะที่ดีใจและเสียงพากย์ของผู้บรรยายที่พูดถึงกากามารุที่ไม่ได้ขยับแม้แต่ก้าวเดียวเพื่อป้องกันลูกลอบยิงสังหารของบาโลที่สามารถขย้ำเหยื่อได้อย่างอยู่หมัดซึ่งทีมโอเบอร์นะครับได้ยกระดับความมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในการยิงตีเสมอในลูกนี้บาโลนะครับได้พูดกับอิซังิว่า <laughs> นายทำได้แค่นี้เหรอไอ้กระจอกอย่าบอกนะว่าทั้งหมดที่นายทำได้มันมีแค่นี้อิซังินะครับได้แต่คิด ไม่มีทางหยุดแบบนั้นได้อยู่แล้วจะบ้าเหรอแถมกลยุทธ์ต่างๆที่เอาไว้หยุดเราโดยเฉพาะและสวนกลับทันทีซึ่งบอกได้เลยว่าทำให้เรานั้นไม่มีโอกาสที่จะได้คิดแผนและสวนกลับได้เลยแผนมันสมบูรณ์แบบจนอูเบอร์ได้ไปแล้ว1ประตูอิซานินั้นนะครับคิดถึงเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแผนหรือว่าการเข้าขารวมถึงจังหวะที่ใช้แผนต่างๆของ Uber มันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าไม่ได้ฝึกแบบเอาเป็นเอาตายอย่างแน่นอนทีมที่มีนะฮะแผนฉุกเฉินในกรณีต่างๆมากมายทั้งรุกและรับนี่คือเบื้องหลังความแข็งแกร่งของ Uber งั้นหรืออิซางินะครับพยายามคิดวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับสิ่งที่ทำให้บาโลสามารถยิงช็อตนั้นได้ กากามารุแทบไม่ได้ขยับตัวเลยนั่นก็หมายความว่าพวกนั้นปล่อยเวลาให้มันไหลไปก่อน ถ้างั้นในกรณีนี้บาโลจะไม่ยิงเมื่อเขาต้องการแต่เขาอดทนรอเวลาที่ ฮะ อดทนรอเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือทัศนวิสัยใหม่ของบาโลนี่เองซึ่งแน่นอนว่าด้วยความสามารถในการยิงของบาโลสุดยอดมากและถ้าบาโลสามารถจัดการจังหวะของผู้รักษาประตูได้แล้วด้วยบาโลจะสามารถสร้างโอกาสยิงประตูได้เยอะมากแถมมีประสิทธิภาพอีกด้วยและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบาโลถึงให้กากามารุอยู่ในสายตาเสมอด้วยวิธีนี้เขาสามารถมองเห็นช่วงเวลาที่แน่นอนที่ฝั่งตรงข้ามนั้นลดการป้องกันลงไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นคือชิ้นส่วนใหม่ของบาโลคุณสมบัติในการดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตู เนตรราชสีห์อิซางินะครับได้แต่มองบาโลด้วยความแตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างมากเพราะเนตรที่บาโลได้รับนะฮะมันแตกต่างจาก meta vision โดยสิ้นเชิงตัดมาที่เนตนะฮะคิดว่าตัวเองนั้นน่ะไม่สามารถทำอะไรได้เลยสักอย่างเดียวแต่ไกเซอร์นั้นนะครับก็เดินเข้ามาปลอบใจเนตและบอกว่าเป้าหมายของเราคือโลเรนโซ ถ้าพวกเราล่อมันออกไปได้พวกเราชนะแน่ ตัดมาทางฝั่งอิซางินะครับพูดคุยกับคุโรนะเรื่องกลยุทธ์ต่างๆของอูเบอร์ว่ามีกี่วิธีกันแน่อิซางิไม่แน่ใจนะครับและพูดออกมาว่าถ้าเราเล่นแผนเดิมที่อูเบอร์เดาได้พวกเราเสร็จแน่ ยุกิมิยะนะครับรู้สึกได้ว่าอิซางิต้องรู้อะไรสักอย่างและเดินเข้ามาถามอิซางิเลยพูดว่าแต่ยังไงก็ตามกุญแจสำคัญที่โนอาบอกตั้งแต่แรกก่อนเริ่มแข่งขัน ว่า ต้องชนะด้วยการต่อสู้ ดวลแบบ1ต่อ1เกมเริ่มต้น restart การแข่งขันไกเซอร์นะครับส่งลูกให้เนสนะครับและเนสจับบอลไว้และเดินเกมเซนโดเข้ามาแย่งแต่ไม่สำเร็จบอลถูกส่งไปให้ไกเซอร์ความท้าทายในการบุกแบบ3ส่วนตรงส่วนหน้าจะมีช่องว่างของประตูซึ่งก่อนถึงประตูเนสคิดว่าฉันจะทำทุกวิถีทางให้ไกเซอร์ได้สกอร์ดอนโลเรนโซได้เข้ามาสกัดและอยู่ต่อหน้าไกเซอร์การดวล1ต่อ1เริ่มขึ้น ตามที่ดอนหวังไว้แต่ไม่ใช่กลับกลายเป็น2ต่อ1แทนเนสเข้าปะทะกับดอนเดินเกมจังหวะแบบ 1-2 และส่งบอลให้ไกเซอร์ดอนหันมามองและชมเนสว่าก็มันเลวเลยนี่เนสเก่งขึ้นนิดหน่อยนี่เนสตอบกลับฉันนี่แหละเป็นโลกของไกเซอร์บอลลอยข้ามหัวและกำลังไปถึงไกเซอร์แต่โลเรนโซบอกว่ารูปแบบนั้นน่ะมันง่ายไปอาริวกระโดดโหม่งลูกฮิโอริกับอิงากุริถึงกับตกใจว่าขนาดไกเซอร์กับเนสทั้งขนาดนี้แล้วยังอยู่ในแผนของพวกเขาอีกเหรอไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะจำลองรูปแบบต่างๆเพื่อรับมือแบบนี้บอลกระเด้งลงพื้นและกำลังจะถึงดอนถ้าบอลนี้ไปถึงดอนได้จะเป็นการสวนกลับอีกครั้งของอูเบอร์แน่นอนแต่อิซางิมองขาดตัดบอลนั้นได้ดอนและเนสถึงกับตกใจอิซางิคิดในใจฉันเห็นแล้วฉันเข้าใจแล้วฉันต้องการชนะในการดวลนี้ไม่ว่าจะเป็นการส่งของเนสการเคลียร์บอลทิ้งจากอาริวการเดินบอลต่างๆหากเราพยายามมองและดูวิเคราะห์มันก่อนเห็นได้ชัดเลยว่าอูเบอร์ซึ่งมีกลยุทธ์ที่ไร้ขีดจำกัดและการทำงานเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบจะก้าวไปก่อนเรา1ก้าวเสมอแต่ในความลื่นไหลของเกมที่วุ่นวายนี้ในสถานะการดวลแบบ1ต่อ1ทัศนวิสัยของฉัน ดีกว่า ในขณะที่อิซางินะครับกำลังได้ใจนิโกะเข้ามาเสียบลูกจากทางขวาของอิซางิอิซางิตกใจเป็นอย่างมากทั้งสองลอยขึ้นกลางอากาศและตกลงพื้นนั่นเป็นการทำฟาวล์และฝั่งบาสตาเป็นคนทุ่มนั่นเองอิซางิครับได้แต่คิดว่าไม่น่าเชื่อเลยนิโกะจะมาตัดบอลเราได้นิโกะพูดออกมา อิซางิคุง ได้มี IQ และทัศนวิสัยที่ชั้นยอดแต่ว่านะ พวกเรานั้นเหมือนกัน อย่าบอกนะว่านิโกะก็มี meta vision ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนนี้นะฮะ217 บอกได้เลยนะครับไม่ผิดคาดมากเกินไปนะครับที่นิโกะอาจจะมี meta vision ในช่วงท้ายเพราะในตอนแรกนะฮะที่อิซางิเจอกับนิโกะนิโกะบอกว่านายก็มีดวงตาเหมือนกันกับฉันสินะซึ่งไม่แปลกเลยนะครับที่นิโกะจะมีเหมือนกันแต่ว่านิโกะดันเอามาใช้ในจังหวะนี้พอดีเลยโอ้โห ยิ่งทำให้เกมการแข่งขันของ Uber นะครับมันลามยิ่งขึ้นและยิ่งนะฮะมี keyword เรื่องการดวล1ต่อ1อีกที่จะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการชนะทีม Uber ได้ซึ่งบอกได้เลยว่าไลจินะครับที่โอ้โหทุกคนนะครับต่างอยากดูนะฮะต้องมีบทบาทเพิ่มเติมขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเขานั้นนะครับได้ตั้งฉายาตัวเองว่าเป็น Duel Master และอาจจะเป็น key man นะครับในการเปลี่ยนทิศทางให้บาสต้านั้นนะครับขึ้นนำก็เป็นได้แต่ว่าผมคิดว่านะครับมีเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีส่วนในการที่จะทำให้บาสต้านะครับเข้าสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้คือหน้าปกนะครับในเล่มที่24นะครับไม่แน่นะครับฮิโอริอาจจะได้ลงและมาเสริมนะฮะเติมเกมเพื่อชัยชนะก็เป็นได้ดังนั้นนะครับตอนต่อไปตอนที่218ตัวเปลี่ยนเกมต้องมีอะไรที่ดุเดือดอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ